یعنی این چیز می‌خوام یادداشت کن. یادداشت بکنی؟
بله بله بفرمایید.
یک به یک هیچ دار از بین ما برو.
สิ่งที่โดนัทชอบมากๆก็คือบทแล้วก็ cutting ของเรื่องอะค่ะชอบมากที่เรามีโอกาสได้ชมหนังแบบนี้โดนัทว่ามันเปิดโลกของเราออกไปอีกอะค่ะแล้วมันจุกอยู่แบบข้างในเพราะมันแบบ มันจริงมากอะค่ะคือทุกคนเล่นเล่นดีแบบดีมากค่ะมันพิเศษจริงๆแล้วก็หนังมันเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้กับเราอะค่ะ
علاوه بر اون قتلای ناموسی هم هست، سارقای مسلح هم هستن.
จุกมากเลยค่ะ ดูแล้วรู้สึกเหมือนมีเหล็กแหลมๆทิ่มเข้ามาในใจเรา แล้วก็รู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนไม่ฟังเสียงผู้หญิงเลย
در واقع این شخص طبق فتوا عمل.
فکر می‌کنید که پشت پرده داریم توطئه می‌کنیم.
หนังดีจริงๆค่ะสำหรับคนที่เป็นคอหนังที่อยากจะมาดูภาพสวยๆ การเล่าเรื่องดีๆ ที่กระชับเนี่ยควรมาเลยนะคะเรื่องนี้ หรือว่าจะเป็นสายที่แบบว่าอยากจะสนับสนุนเรื่องสิทธิสตรี สิทธิของ sex worker ก็ควรมาเหมือนกันค่ะ พอดูจบแล้วเนี่ยได้แรงบันดาลใจเลยค่ะ
فکر می‌کنم خودم رو برای بنایی و گچکاری و ساختمونسازی و چنین چیزا درست نکردم.
ดีกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ผมไม่ได้คิดว่าหนังมันจะสนุกนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นหนังที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งแล้วก็เอาแค่เรื่องศีลธรรมที่จะสามารถนำมาใช้ในการสร้างความรุนแรงต่อผู้อื่นได้เนี่ยก็ไม่ควรพลาดจริงๆครับ
مطمئن باشین کار ما هنوز تموم نشده.